ตื่นมาแต่เช้าน้ำยังไม่อาบสระก็กระจรันนะครับ มาดูผักสาบของผมนะครับ ซื้อมาจากสวนสำราญครับ ปลูกได้ประมาณ สี่ เดือนกว่าติดผลเรียบร้อย แนะนำต้องสวนสำราญเท่านั้น ปลูกแล้วตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่อื่นผมไม่รับรองไม่มั่นใจ ส่วนใหญ่เขาจะหลอกขายพันธุ์มีต้นตัวผู้อะไรบ้างผสมกัน แต่ถ้าสวนสำราญมั่นใจแน่นอนนะครับ ตัวเมียนะครับ ผมปลูกแค่สี่เดือนนะครับ ดูครับ ติดผลแล้วครับ นี่ฮะ มาดูครับ ดูว่าผลที่สองอันนี้เก็บเก็บกินไปสามรอบแล้วครับ เนี่ยผลนะครับ ดูครับติดผลนะครับ อันนี้เพิ่งสี่เดือนครับ เราไม่ต้องคิดว่ามันดกเท่าไหร่นะครับ อันนี้แค่สี่เดือนนะครับ รอดูผ่านไปสักพักก่อน อันนี้ต้นเพิ่งเริ่มติดนะครับ โอ้ดูครับสามผลนะครับ นี่นี่นี่เลยนะครับ เนี่ยฮะ แบบนี้เลยนะครับผม ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ แค่เราทำค้างให้เขานะครับ เขาก็จะไปของเขาเองนะครับ นี่ฮะผลกำลังสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม เนี่ยผมก็ทำค้างตรงนี้ก็ปลูกประมาณสิบกว่าต้นนะครับทำค้างให้เขานะครับ แบบนี้เลยนะครับเนี่ยที่สำคัญคือบางคนปลูกแล้วเจอหนอนนะครับหนอนกินผักสาบนะครับ ไม่ยากครับ นี่ฮะแค่ใช้มดแดงนะครับ ดูครับมดแดงนี่นี่เห็นไหม มดแดงนะครับ ให้เขาเดินไปเดินมาทำรังครับ เขาจะเป็นตัวที่กินไข่ของหนอน ทำให้หมดปัญหาเรื่องของหนอนไปเลย จบนะครับ ไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าหนอนนะครับ เรื่องง่ายๆที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ มดแดงมีประโยชน์ในการกำจัดไข่หนอน เอาไปใช้ดูขอบคุณครับ